สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรายการสาระ galactic นะครับผมวันนี้เราจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับยศและตำแหน่งต่างๆในเรื่องของ Star Wars นะครับผมซึ่งใน Star Wars นั้นมันจะมีหลายฝ่ายใช่ไหมครับผมแต่วันนี้เราจะมาพูดเรื่องของตำแหน่งและ ยศถาบรรดาศักดิ์ในจักรวรรดิ galactic กันนะครับผมว่าเครื่องแบบและยศนั้นน่ะมีสีที่แตกต่างกันบ่งบอกถึงตำแหน่งอะไรกันบ้างในหนัง Star Wars นะครับผมในจักรวรรดิ galactic นั้นมียศตำแหน่งมากมายและเราจะแบ่งเป็นในแต่ละเหล่าทัพนะครับผม ว่า วันนี้เราจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับตำแหน่งที่เรียกได้ว่าเป็นตำแหน่งที่สำคัญมากในจักรวรรดิ galactic เรียกได้ว่าเป็นตำแหน่งที่สูงสุดในการควบคุมกองกำลังทหารเลยก็ว่าได้นะครับผม เนื้อหาต่อไปนี้ จะผิดพลาดประการใดหรือภาษาอังกฤษผิดพลาดประการใดนี่ต้องขออภัยและขอโทษในณที่นี้ด้วยนะครับผมนะฮะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า Appointments หรือ ที่แปลว่าผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งนะครับผมจากจักรวรรดิหรือศูนย์บัญชาการใหญ่ของกองทัพจักรวรรดินะครับผม จะแบ่งเป็นทั้งหมด 6 ตำแหน่ง ตำแหน่งแรก Squad Commander นะครับผมเป็นผู้บังคับหมวดผู้บังคับหมู่หรือหัวหน้าทีม เรียกได้ว่าเป็นตำแหน่ง ที่สามารถควบคุมกองทหาร Stormtrooper กลุ่มเล็กๆได้กลุ่มหนึ่งนะครับผมหรือเป็นเจ้าหน้าที่ ในสถานียานรบต่างๆอะไรอย่างนี้นะครับผม จะมีสัญลักษณ์เป็นยศ แถบสีแดง1ปุ่มแล้วก็แถบสีน้ำเงิน1ปุ่มนะครับผมอย่างละปุ่มนะฮะ2สีนี้ มันจะเป็น2ชั้นนะครับผมอันนี้จะบอกว่าเป็น2ชั้นนะครับเพราะว่าถ้าเป็นชั้นเดียวเนี่ยมันจะเป็นตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งของแต่ละเหล่าทัพนะครับผมซึ่งเราจะพูดในสัปดาห์ถัดไปนะครับผมอันนี้คือตำแหน่งของผู้บังคับหมวดนะครับผม ตำแหน่งถัดไป Section Commander ผู้บังคับหน่วยหัวหน้าหน่วยผู้บัญชาการหน่วยรบนะครับผมอันนี้จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงเหมือนเป็นผู้สั่งการ ในหน่วยรบ แบบว่ามีเป็นตำแหน่งที่แบบว่าคุมทหารได้มากขึ้นคุมพวก walker อะไรพวกนี้ได้นะครับผม ตำแหน่งนี้จะมีสัญลักษณ์เป็นแถบ สีแดงสองสีนะครับผม จะมีแถบสีแดง2ปุ่ม ที่อยู่ข้างบนแล้วก็แถบสีน้ำเงิน2ปุ่มที่อยู่ข้างล่างนะครับผมรวมกันแล้วเป็น4ปุ่มตำแหน่งนี้ จะ เรียกได้ว่าเป็นตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึงแต่ว่าก็ยังไม่ได้ใหญ่พอนะครับผมสามารถควบคุมกองกำลังทหาร walker และยานรบได้นะครับผม ตำแหน่งถัดไปนะครับผม Division Commander ผู้บัญชาการกองพันเป็นกัปตัน แล้วก็เป็นผู้บัญชาการยานรบหรือยานสั่งการได้1ลำนะครับผมเหมือนคล้ายๆเหมือนยาน Star Destroyer แต่อันนี้จะเล็กมาหน่อยนึงนะครับผม ตำแหน่งนี้ จะเป็นเหมือนผู้กองหรือยศร้อยเอกอะไรประมาณนี้ครับผม และสัญลักษณ์ของตำแหน่งนี้นะครับผมจะมีสีแดง3ปุ่มสีน้ำเงิน3ปุ่มนะครับผม ตำแหน่งถัดไปคือตำแหน่ง Squadron Commander นะครับผม ผู้บังคับบัญชาการกองเรือรบหรือยานรบนะครับผมหรือเป็นผู้บัญชาการฝูงบินหัวหน้าฝูงบินหรือผู้ปกครองของภูมิภาคบนดาวเคราะห์นะครับผมเหมือนประมาณแบบว่าเป็นคนคอยดูแลในภาคพื้นถ้าเทียบกับดาวโลกของเราอย่างเงี้ย ในทวีป ของโลกเราอ่ะมันจะมีทั้งหมด7ทวีปใช่ไหมครับผม ในแต่ละทวีปอ่ะมันจะมี เจ้าหน้าที่ Squadron Commander เนี่ยคอยดูแลแต่ละพื้นที่ แต่ละทวีปในบนดาวเคราะห์นี้ครับผมประมาณนี้นะครับผม และสัญลักษณ์ นั้นก็ จะมี สีแดง สีแดง4ปุ่มสีน้ำเงิน4ปุ่มนะครับผม อย่างเงี้ยเราจะเห็นได้ว่ามีเป็น2ชั้นนะครับผมแถบยศอะไรพวกนี้ครับผม มันจะเป็น2ชั้นอย่างนี้นะฮะ ตำแหน่งถัดไปนะครับผม Task Force Commander ผู้บัญชาการกองทหารหน่วยเฉพาะกิจ ผู้บังคับหน่วยบัญชาการเฉพาะกิจหรือเป็นผู้ปกครอง ของดาวเคราะห์นั้นเลยนะครับผมเรียกได้ว่าสูงมานิดนึงก็คือสามารถคุมตำแหน่ง Squadron Commander ได้ก็คือประมาณแบบว่า Squadron Commander อ่ะมันจะมีอยู่7คนใช่ไหมฮะถ้าสมมุติว่าดาวโลกของเราอย่างเงี้ยมันจะมี7ทวีปมันก็จะมี7คนที่คอยดูแลแต่ละทวีปใช่ไหมครับผมแต่อันเนี้ย Task Force Commander เนี่ยมันสามารถคุมกองกำลังทหารหน่วยเฉพาะกิจได้คุมกองกำลังทหารที่แบบว่าเป็นหน่วยรบพิเศษอะไรอย่างเงี้ยในการ โจมตีหรือบุก ในแต่ละพื้นที่ของพื้นที่ดาวต่างๆได้นะครับผมแล้วก็เป็นผู้ปกครองดาวด้วยนะฮะตำแหน่งนี้ ในตำแหน่งนี้จะถือว่าสูงขึ้นมานิดนึงเพราะว่าปกครองดาวได้ทั้งดวงเลยดาวได้1ดวงนะครับผมและตำแหน่งสุดท้ายนะครับผม อ๋อขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม ตำแหน่ง Task Force Commander นี้ก็จะมีแถบสีแดง แถบสีแดง 5 ปุ่ม 5 ปุ่มนะครับผม และแถบสีน้ำเงิน 5 ปุ่มนะฮะ ตำแหน่งถัดไป Fleet Commander หรือผู้บัญชาการ กองเรือหรือกองยานสูงสุดคุมยานได้ทั้งหมด 6 ลำหรือมากกว่านั้นนะครับผม เป็นผู้บัญชาการกอง เรือรบขนาดเล็กหรือยานเล็บ ได้ประมาณ 2 หรือ 4 ลำนะครับผม และเป็นผู้ปกครองในระบบสุริยะ หรือเป็นผู้ปกครองในระบบหมู่ดาวสุริยะจักรวาลนะครับผม เรียกได้ว่าเป็นตำแหน่งที่สูงสุดแล้วใน Appointment หรือผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งนะครับผม Fleet Commander เนี่ยมันจะคุมในระบบสุริยะ คุมในระบบสุริยะในหมายความว่าก็คือ ในระบบสุริยะของเรา นี่มันจะเป็นระบบสุริยะทางช้างเผือกใช่ไหมครับผม มันจะมีดาวเสาร์ดาวพุธดาวพฤหัสอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ ไอตำแหน่ง Fleet Commander เนี่ยมันสามารถคุมในระบบสุริยะนั้นได้ และในจักรวาล Star Wars มันมีหลายระบบสุริยะใช่ไหมครับ บางระบบสุริยะนี่อาจจะมี 20 ดวง อะไรอย่างเงี้ยครับผม ประมาณแบบว่าเป็นตำแหน่งที่สูงพอตัวเลยนะครับผม และแถบยศสีของตำแหน่งนี้ก็มีทั้งหมดสีแดง สีแดงทั้งหมด 6 ปุ่ม สีน้ำเงินทั้งหมด 6 ปุ่มนะครับผม มันจะเป็น 2 ชั้นและแถบยาวมาก อันนี้คือตำแหน่งสูงสุดของ ใน โหมดของ Appointment นะครับผม ผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งจาก จักรวรรดิหรือตัวจักรพรรดิอะไรอย่างเงี้ยครับผม ได้รับการแต่งตั้งอะไรอย่างเงี้ยมาดูแลในพื้นที่ดาวหรือได้รับการแต่งตั้งจากศูนย์บัญชาการใหญ่ของจักรวรรดิ galactic นะครับผม เอาละครับ แล้วถ้าหากใครชอบเรื่องราวที่เราทำในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดที่จะติดตามพวกเรากับคลิปใหม่ๆในอาทิตย์หน้านะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม ขอพลังจงสถิตอยู่กับพวกท่าน และขอให้จักรวรรดิ galactic จงเจริญนะครับผม สำหรับวันนี้ ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ